สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมก็มารับโหลดที่Hutchinson นะฮะ รอบนี้มารับเกลือขึ้นไปที่ออสตินมินนิโซตานะครับ ก็ส่งอีกทีวันจันทร์ครับ วันนี้ก็ เพิ่งมาพฤหัสครับ รับโหลดแล้วจะเข้าบ้านนะฮะ นี่ก็เป็นสถานที่ที่เราจะมารับโหลดนะครับ เดี๋ยวเราจะเอารถไปจอดแล้วเราจะเดินไปเช็คอินนะครับ เพราะว่า เราจะเข้าไปในช่องนู้นนะครับมืดๆที่ว่า ตอนนี้มีรถโหลดอยู่ข้างในนะ เราก็ต้องรอคิวนะครับ ก็ตู้นี้ก็เป็นตู้สะอาดนะฮะล้างเรียบร้อยทำการล็อก seal ไว้ทุกช่องแล้วนะครับ ก็ ทีนี้เราก็จะดูตู้ครับว่าตู้เป็นตู้ยี่ห้ออะไรนะ เพราะว่า แต่ละตู้จะแบกน้ำหนักได้ไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้เป็นยี่ห้อแม็กนะฮะตอนนี้ผมจะไปดูสมุดที่จดไว้นะครับ อันนี้ก็คือสูตรของตู้ยี่ห้อแม็กก็คือเราจะโหลดข้างหน้าบอกให้เขาโหลด สองหมื่นสองพัน พาวนะครับ แล้วก็ข้างหลัง สองหมื่นหกพัน พาวนะฮะก็ รวมทั้งหมดก็แบกของได้ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน พาวนะครับ แต่ละตู้แต่ละหมายเลขของในบริษัทก็จะมีสูตรการโหลดไม่เหมือนกันนะเพื่อที่ควบคุมน้ำหนักนะครับ ไม่ให้เกิน ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ เวลาเราจะเข้าไปรับโหลดเขาจะขอดูใบยืนยันการล้างตู้นะครับ นี่ก็เป็นใบยืนยันการล้างตู้นะล้างด้วยน้ำอุณหภูมิอะไรยังไงนะครับ ตู้หมายเลขที่เท่าไหร่แล้วก็ใครเป็นคนตรวจนะครับ นี่ก็จะเป็นรหัสที่ว่าล็อกเส้นสีน้ำเงินเมื่อกี้นะครับ ทุกรหัสในรถที่เขาล็อกจะต้องเขียนระบุในเอกสารล้างตู้นะครับ แล้วเราก็จะเอาเอกสาร ที่เป็นการเอ่อขนของโหลดเก่านะครับ เอามาให้เขาดูนะว่าโหลดก่อนหน้านี้ขนอะไรนะครับ แล้วก็ เราก็จะเขียนหมายเลขรถที่เราจะ เข้าไปรับนะ ก็คือหมายเลขรหัสรถผมนะฮะแล้วก็ เราจะบอกเขาว่า สองหมื่นสองพัน พาวข้างหน้า สองหมื่นหกพัน ข้างหลังนะครับ เขาก็จะโหลดตามที่เราบอกนะครับ ตอนนี้เราก็จะเอ่อเอาสมุดรหัสโน้ตเล็กๆนะฮะของแต่ละโหลดไปนะครับ มีเลข pick up number แต่นี้เราจะเดินเข้าไปเช็คอินข้างในนะครับ ก็ในช่องมืดๆข้างในนั่นก็จะเป็นที่ที่เราจะขับเข้าไปโหลดนะฮะ เราจะขับคร่อมทางรถไฟเข้าไปนะครับ ก็คือมันจะมีตาชั่งข้างในนะ เราก็จะไปจอดบนตาชั่งแล้วก็จะโหลดบนตาชั่งเลยนะครับ เวลาถอยเสร็จปุ๊บเราก็จะถอยออกนะครับ คือขับไปข้างหน้าไม่ได้ฮะเป็นทางตัน ก็ก่อนที่เขาโหลดนะทุกคนเขาจะเอ่อ ทำการเอ่อให้เราเปิดปั๊มนะครับ เพื่อเอาแผ่นเหมือนกับแผ่นกรองไปไว้ข้างหลังนะ ให้เราเป่าปั๊มนะครับ เพื่อทำการเช็คว่าตู้สะอาดจริงนะครับ แล้วหลังจากนั้นเขาถึงจะเริ่มโหลดให้เรานะครับ เช็คอินก็จะไม่มีคนนะครับ เราก็ต้องเช็คอินทางแท็บเล็ตนะครับ ก็เราก็จะใส่ load number ไปนะครับ ตอนนี้เมื่อเจอโหลดแล้ว เราก็จะดูนะเช็คปลายทางที่เราจะไปนะครับ ตอนนี้เราจะใส่ชื่อชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็บริษัท รหัสเลข trailer ที่เรารับนะครับ แล้วก็ น้ำหนักนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทำการเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะไปนั่งรอในรถนะครับ แล้วก็ เมื่อเขาพร้อมคันนี้ถอยออกมาแล้วถ้าเขาพร้อมที่จะโหลดเราเขาจะส่งข้อความมาให้ในโทรศัพท์นะครับ ว่าให้เราเอารถเข้าไปข้างในนะแล้วหลังจากนั้นจะทำการเถอะ ทดสอบความสะอาดนะครับ แล้วก็จะเริ่มโหลดของครับ แล้วก็เขาก็จะล็อกซีลล็อกรหัสทั้งหมดนะฮะแล้วให้เอกสารเรา แล้วก็จอกเดินทางครับ เดี๋ยวไปดูตอนเอาตู้เข้าไปข้างในครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ข้อความแล้วนะทุกคนเขาเพิ่งโทรมาบอกนะครับแท็กข้อความมาบอกว่าให้ให้โทรเข้าไปข้างในแล้วพร้อมโหลดแล้ว ก็ตอนนี้ก็ได้โหลดก่อนเวลาล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมงครับ ก็ดีฮะได้ถึงบ้านไวขึ้น ก็เมื่อเราขับเข้าไปข้างในนะครับ เราจะต้องเปิดกระจกสองข้างนะครับ เขาจะตะโกนบอกเราว่าให้หยุดตรงช่องไหนนะครับ เขาจะเอาน้ำหนักตัวเปล่ารถก่อนนะ แล้วตอนนี้เขาจะบอกให้เราเดินหน้านะครับ แล้วก็ให้พอดีช่องกับที่จะโหลดของข้างบนนะครับ เขาถึงจะบอกให้เราหยุด เพราะฉะนั้นต้องคอยฟังดีๆเลยครับทางเข้าก็จะแคบๆถอยยากๆนิดนึงทุกคนนี่เราก็จะชั่งเอาน้ำหนักเป่ารถก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะตะโกนให้เราเดินหน้า ก็เดี๋ยวเราจะเอาเอกสารไว้ให้เขานะครับ พร้อมกับเปิดปั๊ม เราจะพ่วงสายต่อปั๊มเพื่อที่จะเป่าตรวจนะฮะว่าสะอาดดีหรือเปล่า เอ่อตอนนี้เขาก็จะทำการล็อกซีลทุกอันนะครับ ก่อนที่เขาจะโหลดของแบบว่า เขาจะล็อกตัวปั๊มท่อทุกอย่างนะครับ ที่เปิดได้เขาจะล็อกหมดแล้วก็เขาก็จะโหลดช่องหลังก่อนครับ โหลดเสร็จก็จะมาช่องหน้า จากนั้นเราก็พร้อมออกครับ ก่อนออกเราก็จะรับเอ่อตัวอย่างนะครับ ทุกครั้งที่รับโหลดมันจะมีตัวอย่างนะครับ เป็นเอ่อถุงเล็กๆ เอาไว้ไปให้ที่ส่งของนะครับ ที่นี่โหลดไม่นานทุกคน สี่สิบห้า นาทีก็เสร็จแล้วครับ โหลดค่อนข้างไว ฝั่งนั้นก็จะเป็นเอ่อที่เขาไว้สำหรับพวกโหลดพวกตู้แห้งนะครับ เขาของลงจากรถไฟแล้วก็เอาไว้ขึ้นพวกตู้แห้ง ก็ที่นี่นะคนบางทีเวลาเราไปโหลดของนะครับ บางที่เรารับอีกอย่างหนึ่งบางทีเราไปรับเกี่ยวกับพวกอาหารพวกอะไรอย่างนี้ก็เขาจะโหลดแค่รูเดียวคือรูสามครับ เพราะฉะนั้นคนที่เขาจ่ายโหลดให้เราอ่ะเขาจะรู้น้ำหนักตู้ของแต่ละตู้ที่เราจะลากเงี้ยเขาจะระบุเลยว่าให้ลากตู้หมายเลขนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าบางที่อ่ะเขาโหลดรูเดียวแล้วมันจะหนักเกินครับ ก็คือแต่ละตู้น้ำหนักเพลาหน้ากับเพลาท้ายมันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็คือคนที่เขาหาโหลดเขาก็จะช่วยเราดูด้วยนะครับว่าที่ไหนแบบเหมาะกับตู้อะไรอะไรอย่างเงี้ย นี่เขาก็ทำการล็อกรหัสนะครับ เขาก็จะแบบว่า ล็อกรหัสไว้ทุกช่อง เวลาเราไปถึงที่ส่งของเขาจะเช็คทุกรหัสนะครับ ว่าตรงกับเอกสารไหมอะไรเงี้ย นี่จะเป็นเศษเกลือที่มันเหลือนะครับ เออเขาจะใส่นี่ไปทุกคน ข้างในจะมีแท่งแม่เหล็กนะครับ สี่ก้อน เป็นแม่เหล็กแบบดึงดูดแบบ แรงอ่ะ เขาจะไว้ดักจับพวกเอ่อพวกเศษเหล็กหรืออะไรที่ปนเปื้อนเข้าไปในในสิ่งของที่เราขนนะครับ มันก็จะ ดูดกับแม่เหล็กไว้แล้วมันก็จะปล่อยลงมาในช่องนี้นะฮะ ปล่อยลงมาทิ้งครับ บางทีผมว่าความยากง่ายของงานนี้ก็คือมันมันมันไปที่ใหม่ๆแปลกๆแล้วแบบแต่ละที่เงี้ยทุกคนวิธีสไตล์การโหลดหรือกฎของเขาเงี้ยมันก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหม อย่างเอออย่างที่นี่บางทีมันก็เราบอกเขาได้เลยใช่ไหมโหลดข้างหน้าเท่าไหร่ข้างหลังเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่บางที่ที่เราไปนะครับเราเราไม่สามารถบอกเขาได้นะเขาจะโหลดเขาไม่มีตาชั่งนะครับคือนี้เราโหลดอยู่บนตาชั่งถ้าไม่มีตาชั่งเนี่ยบางทีเขาจะโหลดจากวัดรอบ เอ่อแรงดันถุงลมตัวนี้นะฮะบางทีเราต้องนั่งดูไปเรื่อยๆเงี้ย พอมันเริ่มใกล้จะแบบถึงจุดที่เราควรพอเงี้ยเราจะบีบแตรลมสองครั้งนะฮะเพื่อแบบว่าให้เขาหยุดปิดเครื่องโหลดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบวัดรอบวัดสำหรับเอ่อเพลาขับนะครับถ้าเป็นของเทรลเลอร์ก็จะไปดูที่ข้างหลังนะฮะก็คือจะแยกกันอย่างคันนี้มันจะแบกได้อยู่ประมาณหกสิบปอนด์นะครับแรงดันลมก็คือจะอยู่พอดีกับที่กฎหมายกำหนดนะครับก็อาจจะเหลือให้เราเติมน้ำมันได้นิดหน่อยนะครับ ก็ นั่นก็เป็น วิธีขั้นตอนในการโหลดของที่นี่นะครับแล้วถ้ามี ที่อื่นหรืออะไรที่มันแตกต่างเดี๋ยวผมจะเอามาให้ชมนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ